Not gonna have it.
I not กระบิงลี่กระแบงลี่กระบองลี่ อันนี้ก็ขึ้นมาถึงประภาคารสีแดงนะคะ ที่นี่มอลตาค่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ โอเคอ๋อตรงนี้เห็นวิวค่ะ วิวสวยมาก
Mom, look at that tube light.
Yeah wow นะคะ
What is that? We never been here before, the white one and the yellow one.
อืม
There before. Why don't we go and have tea?
อันนี้เป็นประภาคารจำลองนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้จะเรียกว่าเป็นแผนที่ประภาคารในประเทศมอลตาก็ว่าได้นะคะ
ของ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
Oh, I'm fine.
อืมนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ ด้านบนจะมองลงไปเห็นข้างล่างนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บนประภาคารนะคะ บนหอคอยนะคะ หอคอยปืนใหญ่นั่นเองนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลมพัดอากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> พอดีกับมายาเลยนะคะ ประตูเล็กๆของประภาคารเนี่ย อ่าพอดีเลย
ด้านบนเป็นจุดชมวิวที่ดีมาก เนื่องจากเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์มาเราจึงสามารถมองเห็นวิวเมืองโดยรอบจากที่นี่
ก่อน ด้านหลังนั้นเป็นปืนใหญ่หนึ่งกระบอกนะคะ เป็นหอคอยปืนใหญ่นะคะอู้
Flower.
flower
Look at this. Woodland record, place
อ่าตรงนี้เป็นเอ่อที่บอกมีพืชพันธุ์ต่างๆนะคะเนี่ยคะดอกไม้
And, and type of animal.
ต้นไม้นะคะอ่าแล้วก็มีพวกสัตว์ต่างๆนะคะอีกัวน่าโอ้มากมาย
And
เลยนะคะ
and the land and the earth and stuff.
อ๋อนี่ก็เป็นประวัตินะคะ ประวัติของประเทศมอลตานั่นเองนะคะอุ๊บบันไดลงประภาคารนะคะเพื่อนๆ
Hamilton.
ว้าว
I knew I hear ah tum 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 tum.
No
Bingy bangy bongy.
Not gonna have it.
I not กระบิงลี่กระแบงลี่กระบองลี่ โอ้ บรรยากาศที่สุดๆเลยนะคะเยี่ยมมากค่ะ
สี่จุดห้า องศาตอนเนี้ย
เหรอโอ้ยอากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆหืม
Mom, that.
โอ้ออกมาเจอวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ อากาศดีดีนะคะ
ขอจบทริปเที่ยวภายในประภาคารสีแดงด้วยภาพวิวสวยๆ
และภาพวิดีโอมุมสูงปรี๊ดนี้เลยนะคะ
แล้วพบกันทริปหน้า See you next time บ๊ายบาย